ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางหน่วยบริการสวนหลวงก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2559 เพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการทางด้านการศึกษา และเตรียมความพร้อมให้แก่เด็กก่อนวัยเรียน ตลอดทั้งปฏิบัติหน้าที่ให้คำปรึกษา แนะแนวข้อมูลสารสนเทศ ให้บริการวิชาการด้านการศึกษาพิเศษ รวมทั้งพัฒนาอาชีพ แก่ผู้ปกครอง ผู้ดูแลคนพิการ ร่วมกับโรงเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาพิเศษในเขตสวนหลวง เพื่อให้การจัดการศึกษาเกิดความเสมอภาค ทั้งเชิงโอกาสและเชิงคุณภาพ โดยวิสัยทัศน์ของหน่วยงานมีดังนี้คือ ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางหน่วยบริการสวนหลวง จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพเท่าเทียม เข้าถึงชุมชน มีส่วนร่วมจากกลุ่มภาคีเครือข่าย พัฒนาแหล่งเรียนรู้ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานสากล ซึ่งเป้าประสงค์ของหน่วยบริการสวนหลวงคือ ผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษได้รับการพัฒนา ฟื้นฟู เชื่อมต่อตามความต้องการจำเป็นพิเศษอย่างเต็มศักยภาพ และผู้ที่เกี่ยวข้องมีศักยภาพในการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษอย่างมีประสิทธิภาพ โดยครอบคลุมพื้นที่เขตสวนหลวงและพื้นที่ใกล้เคียง ปัจจุบันหน่วยบริการสวนหลวงมีครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้นจำนวน 10 คน ประกอบด้วยครูผู้สอนจำนวน 5 คน และพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 5 คน หน่วยบริการสวนหลวงมีแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆของผู้เรียนดังนี้ 1. พัฒนาการด้านร่างกาย การสอนทักษะกล้ามเนื้อใหญ่ การสอนทักษะกล้ามเนื้อเล็ก 2. พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ 3. พัฒนาการด้านสังคม 4. พัฒนาการด้านสติปัญญา 5. ทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการ จัดการเรียนการสอนโดยแบ่งเป็นห้องเรียนทั้งหมด 4 ห้องเรียน ประกอบด้วย ห้องเตรียมความพร้อมหรือห้องพระอาทิตย์ ห้องเตรียมความพร้อมเพื่อการส่งต่อ หรือห้องดวงดาว ห้องกิจกรรมเสริมหลักสูตรกายภาพบำบัด หรือห้องพระจันทร์ และห้องกิจกรรมเสริมหลักสูตรแพทย์แผนไทย หรือห้องท้องฟ้า ซึ่งแต่ในห้องเรียนนั้นมีการจัดการเรียนการสอนโดยออกแบบกิจกรรมตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้และมีพัฒนาการเหมาะสมตามศักยภาพ นอกจากการจัดการเรียนการสอนภายในหน่วยบริการสวนหลวงแล้ว ยังมีการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยมีการลงพื้นที่ให้บริการ เยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายนอก เช่น ห้องสมุดในชุมชน ตลาดนัดในชุมชน รวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และส่งเสริมศักยภาพในการเข้าร่วมกิจกรรมในงานศิลปหัตถกรรม และงานสเปเชียลโอลิมปิก ทางนี้หน่วยบริการสวนหลวงมีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ตามศักยภาพ และสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนในสังคมอย่างมีความสุข